I'm riding in the desert and I'm heading in and on. 'Cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone.
นี่คือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมได้พบกันนะครับ นี่คือหมอนสุขภาพนะครับ ซึ่งข้างในก็บรรจุถ่านไม้ไผ่ไอ้ที่เผาอยู่ในเตายักษ์ๆนั่นแหละฮะ อันนี้ครับเป็น น้ำแร่จากถ่านไม้ไผ่ อันนี้ก็ต้องผ่านกรรมวิธีในการทำอีกนะครับ แต่นี่ไม่ใช่น้ำแร่ชนิดรับประทานนะฮะ อันนี้ไว้สำหรับบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสนะครับ มีการผสมกับโคลนของบันตันนะครับ พอกหน้าหรือใช้เช็ดหน้าเพื่อบำรุงผิวก็ได้ อันนี้นี่เป็น แชมพูครับโอ้ ถ่านไม้ไผ่เอาไปทำเป็นแชมพู คงจะแบบ มีการผสมกันแน่นอนเลยทีเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าดูดซับสิ่งสกปรกเป็นความมันส่วนเกินของเส้นผมและหนังศีรษะได้ด้วยอีกต่างหากนะฮะอันนี้คือไว้ใช้ดับกลิ่นนะครับ วางไว้ในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น หรือห้องใดก็ตามที่มีกลิ่นแรงๆวางไว้เขาจะมีภาชนะบรรจุให้มันดูเป็น ของประดับได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ อันนี้เป็นถ่านที่เอาไว้วางไว้ในหม้อหุงข้าวเลย นะฮะ จะดูดกลิ่นของพวกบางทีน้ำที่เราไว้ใช้หุงข้าวบางทีอาจจะไม่สะอาด มีกลิ่นของคลอรินนิดนึง หรือจะมีกลิ่นของข้าวสารปนอยู่ เอานี่ลงไปหุงกับเขาด้วยครับ แล้วก็ปรากฏว่าข้าวก็จะหอมนะฮะ ไม่มีกลิ่นอับหรือกลิ่นสาบใดๆให้เห็นอีกเลย ไม่น่าเชื่อครับว่าสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นตรงนี้มากมายเลยทีเดียวกับไม้ไผ่ ซึ่งถูกการเผา แต่ไม่ได้เผาด้วยวิธีการธรรมดา เผาด้วยความรู้ซึ่งมีบ่งบอกเป็นเอกสารภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ บอกกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียว รวมทั้งเทคนิคต่างๆในการทำเอาละครับในช่วงหน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของ แนวความคิดตรงนี้ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆตรงนี้ด้วย นอกจากเป็นเจ้าของแล้วเขายังมีการกระจายนะครับ กระจายรายได้ต่างๆ ไปยังจุดต่างๆ ของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มชุมชน อย่างเช่นเรื่องของการทำหมอนนี่นะครับ ก็จะให้แม่บ้านเป็นคนเย็บปักถักร้อยอะไรต่างๆ ตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็บรรจุภัณฑ์ลงไป โดยใช้วัตถุดิบหลักนะครับ จากการเผาถ่านนะครับ บันตันเป็นโลโก้แล้วก็เป็นยี่ห้อนะครับ ส่งออกด้วย ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกับเขากันต่อนะครับ ในรายการของดีตจวครับ กลับเข้าสู่รายการของดีตจวกันนะครับนี่คือช่วง Unseen ของดีครับสนับสนุนโดย
ครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับชื่ออะไรครับพี่
ครับผมกิติครับเลิศล้ำครับผม
กิติเลิศล้ำนะครับพี่กิติก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกก็ได้คนหนึ่งในประเทศไทยของเราเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าไม้ไผ่
ครับ
นะครับซึ่งถูกแปรสภาพมากลายเป็นถ่าน
ครับผม ครับ
จากการเผาจนกลายเป็นถ่านที่บริสุทธิ์มาเริ่มต้นได้อย่างไรครับ
คือได้มารู้จักกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งเขามีความรู้เกี่ยวกับการทำถ่านคุณภาพสูงของญี่ปุ่น
ครับ ครับ
อาจจะชื่อก็คืออย่างถ่านบินโจตันของญี่ปุ่นอย่างนี้แล้วก็ถ่านไม้ไผ่
ครับ
ก็เอาถ่านไม้ไผ่ของญี่ปุ่นมาให้เราดู
อือฮึ
มาศึกษาก็ถามเขาเอ๊ะมันของจริงหรือของอะไรแบบทำขึ้นมาให้เป็นรูปแท่งอย่างนี้เป็นแผ่นอย่างนี้เขาบอกไอ้นี่จริงๆก็ดังนั้นก็คือจุดประกายเลยว่า
ครับ อ่าฮะ จุดประกาย
มันเข้ากับบ้านเราที่จังหวัดปราจีนบุรีเมืองไม้ไผ่ผม
เห็นบอกว่าที่โน่นเนี่ยเขาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยใช่ไหมฮะแขวนคอก็ได้
เป็นแฝนคอใส่ เป็นเครื่องประดับ ใส่ตามพวงกุญแจ
ครับ
วางไว้ในแกกันวางไว้ตามห้องรับแขกอะไรเงี้ยอยู่ทุก
เป็นงานศิลปะ
ครับผมเป็น art เขาเรียก art charcoal เลย
เป็น art charcoal เลย
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าไม่ใช่แค่เผาถ่านเพื่อเอาถ่านไปเป็นเชื้อเพลิงอย่างเดียว
ไม่ใช่แล้ว
หุงข้าวไม่ใช่แล้วเพราะข้าวนี่ไม่ต้องใช้ถ่านแล้วสมัยนี้ก็ไฟฟ้าแล้ว
ไม่ใช่แล้วเป็น ครับ ครับผม
นะฮะแต่กลับเอาไปใช้ประโยชน์ทางด้าน ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยทีเดียว
ใช้คำว่าบ้านเราอาจจะพูดว่าเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพนะฮะมากลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นี่เป็นแนวความคิดของพี่กิติเองไหม
ช่วงที่คือที่ อยากจะนำถ่านให้คนไทยใช้ในลักษณะไม่ใช่เพื่อเชื้อเพลิงเพื่อสุขภาพเนี่ย ที่แรกเอาถ่านออกมายื่นให้อย่างให้กับคุณปิงอย่างนี้ฮะ
ให้ผม ครับ
คุณปิงจะบอกเฮ้ยดำไม่เอาอย่างนี้ใช่ไหมคนจะเขาจะคิดว่าจะทำไงที่ให้คนไทยใช้ก็หาทางที่จะทุบใส่ถุง
อืม อือฮึ
ทำเป็นซองเป็นห่อ
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นรูปนี้ก็ถามว่าเป็นความคิดของผมไหมส่วนหนึ่งก็ถ้ารูปแบบผิดพลาดก็เป็นความคิดที่เห็นเป็นรูปหมอนรูปชิ้นส่วนอะไรต่างๆนั้นก็แบ่งกระจายไปอย่างงานเย็บก็ให้กลุ่มแม่บ้านที่เขาทำการตัดเย็บเป็นคน
ครับ ครับ
เริ่มแต่เราเป็นคนออกแบบคนควบคุมคุณภาพ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วงานที่ออกมาเป็นลักษณะของการสกัด
สกัดที่จริงมันจะมีอยู่เป็นผงถ่านเป็นชิ้นถ่านส่วนหนึ่งแต่ที่สกัดจริงๆคือเป็นน้ำแร่
ครับ อืม
ซึ่งน้ำแร่นี้อาจจะใช้คำว่าน้ำแร่จากถ่านไม้ไผ่
ครับ
ซึ่งจากผลวิเคราะห์เลยของเราเนี่ยเอาถ่านไม้ไผ่ไปแช่น้ำไว้6 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เอาน้ำนั้นส่งให้กรมวิทยาศาสตร์อันนี้เป็นการตรวจวิเคราะห์อย่างถูกต้องตามของกรมวิทยาศาสตร์
ครับผม
ก็จะได้ค่าของแร่ธาตุต่างๆมากกว่าน้ำแร่ธรรมชาติทั่วไป
ตรงนี้เนี่ยคิดว่าถ้าใครอยากจะได้รับความรู้ ก็อนุญาตไหมในการที่จะมีคนมาขอศึกษามาดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้ในอย่างผมนี่ร่วมมือกับทางธกส.
นะฮะ ครับ
ให้ ไปร่วมแนะนำให้ชาวบ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเผาถ่านจากไม้ที่มีปลูกไว้ในบ้านตัดแต่งสวนเนี่ยเอามาใส่ถัง200
ครับ อือฮึ
ลิตร
ครับ
เผาเป็นถ่านเชื้อเพลิงที่คุณภาพสูง
ครับ
ถ่านหุงต้มถ่านบาร์บีคิวปิ้งย่างเนี่ยแต่ว่าคุณภาพสูง
ครับ ครับ
ก็ให้อยู่
เอาละครับวันนี้นี่ขอบคุณพี่กิติมากนะครับเอาละครับมาถึงช่วงของดีโดนใจกันแล้วละครับผู้ชมครับมีคำถามมาถามผู้ชมเช่นเคยคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็อยากจะถามผู้ชมว่าการเผาถ่าน ที่เป็นถ่านบริสุทธิ์แบบนี้เนี่ยครับเพื่อสุขภาพเนี่ย เขาใช้ความร้อนที่เท่าไหร่ครับ ข้อ 1 เผาที่100 องศา ข้อ 2 เผาที่500 องศา ข้อ 3 เผาที่ 1,000 องศาขึ้นไปหมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมครับหวังว่าวันนี้เนื้อหาสาระรายการของเราคงจะสร้างประโยชน์ให้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเรากันได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวรายการของดีตจววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย จะเข้า time machine ฮ่าฮ่า
My baby's on his way and he's got nowhere to stay. And I wonder what he's thinking on his own. He's promised me his heart.